เราก็จะไปย่างสาวอ่าอยู่ บ้านเสัดคดอีกจักคราวหนึ่งเนาะ โอเคทุกคนเราก็ไปนำกันเลย แล้วหนทางนี้มันจะยากในจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นแถวเขตนอกๆเนาะนะแต่ว่าเขาจะปูทางอยู่เอ่อแต่เฉพาะเขตในบ้านเพราะว่าไทบ้านเขาจะจะเก็บเงินอ่ากัน ปู ทางเฉพาะในบ้านของไผของดาวเองเนาะแต่ว่านอกบ้านไปก็จะเป็นทางดินแดงทางแบบว่า โอเค นี่ <laughs> นี่ <laughs> กำลังจะเข้าป่าเลยเนาะนี่ <laughs> สู้ส้นสู้ส้นสู้คนแต่ละคน คนเขากับเขามาหอด อ่า เขามาหอดในบ้านเนาะมาหอดนี่จะเป็นหางขายเครื่อง นี่จะเป็นหางขายเครื่องเลยเนาะ นี่ก็คือเขตบ้านอ่า Setdkod สิขามหัวไปนี่ก็จะหอเทือนนะสาวเลยเตรียมหอนะคะจะไปหาเห็ดแนวกินเนาะ คน บ๊ายบาย
แต่เอาเตรียมเงิน
ไปเบิ่งกันว่าเขาจะยังกิน
เตรียมเงินให้ค่า
อากาศก็เย็นเย็นเย็นแต่เย็นว่าเย็นจนเหือนหย่อยปอกปลอก <laughs> มกม่วงหน่อยนะสาวบ่มีเว้ย อ้าวเป็นหรอกูว่าเป็นหมา มีใครอยู่แน่นี่ มีคนอยู่อยู่บ่ ขอกินน้ำแน่ ขอเนี่ยตอนนี้ โอเคทุกคน สบายดีดิตาสาวลาวใต้เด้อมื้อนี้ดิตาก็ได้มากับน้องสาวเนาะ อาจจะมาเป็นผู้ช่วยในการเฮ็ด กะทิ เพราะว่าดิตาเฮ็ดบ่เป็นนะซอยกันเด้อ
โอเคจ้ะ
กราบทักทายสบายดีชื่อ
เราสิไปเบิ่งอยู่ใน YouTube เนาะ ชื่อน้องปอยเนาะ
นาเรีย นาเรียเอ้ยนาเรีย
ชื่อชื่อหลินชื่อปอยชื่อ
จะมุกเป็นใบนี้แหละ <laughs>
บ่เป็นหยังจ้าตอนแรกอาบเทื่อเดียว
เฮาก็จะค้างไว้หั่นแหละจ้า
โอ้ย
เพราะว่าน้ำนี่เราจะลวกอ่าน้ำตาลเนาะ เราก็จะมาปอกบักโม่เกี่ยเมี่ยน
แม่นเนาะ
แล้วก็ให้อาเอิร์ธอ่านกับต้นกล้าไป เอาบักเออเอาน้ำตาลมาเราจะปอกบักโม่ ถ้า ใส่ดี เอาแนวมาใส่ก่อน
แล้วแล้ว
เอ่อ
แล้วเครื่อง เครื่องอยู่หานไว้ไว้ใส่ต้น บัดอ้ายเด้ไปไส
เอามีดมาเลยเด้อมื้อนี้เนาะ
ไส เอิ้นมาบ่
บักโม่ของเฮา บ่เห็น
คันบ่ทันตีกลับใด
เขาต้นบ่
มันไกลแต่ทัน
เขาต้นว่านั่นนั่นบ่
เออ
คือทุกคนเฮาสิมาเฮ็ด เอ่อกะทิบักโม่ดิตากะสิเฮ็ดไปอ่าส่ำที่ดิตาที่ว่าดิตาเฮ็ด เอาง่ายๆคือเฮ็ดหยังบ่ค่อยเป็นเกี่ยวกับของกิน บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ แต่ก็ พอละอีกหน่อยนึง ว้าว เป็นตาแสบไว้บักโม่นี่เนาะอยากเห็นหน้าคนสื่อเด้ ต้นอยู่บ้านเท่านี้มกม่วงหน่อยว่ามีบ่
มี
จัดการที่เขื่อนไผ
ห้ามตุกลิก
เขาขายบ่
แม่น
แพงบ่
แพง
อะไร
โลหนึ่งสิบขีด
คันเขาแพงเขาสิขายบ่
เออเขาอยู่นอนแต่ว่า
ฮะ โลหนึ่งสิบห้าพัน
โลนึงสิบห้าพัน ไปตรวจสอบที่สิบห้าพัน
ดีเด้
ไปขอตรวจที่สิบห้า <laughs> แม่ขอตรวจแน่มันเออเขาก็ออกกันที
เออ
ผู้ดึงหาพัน
เออข้อยก็ข้อยสิออกแก้วดอกข้อยผมจะเอาไปซื้อไปข้อยสิออกแก้ว
จะ ค่อยค่อยค่อย
ออกปาก
ไปสิลองซิมให้ว่าแซ่บหรือบ่
ค่อยค่อยค่อยสีเฮ็ดมะม่วงผู้จักกะไปซื้อที่
บ้านบ่เบิดเลย เบิ่งนี่
ป้าไปให้เจ้าแฮนต้น เอาไปแฮนอ่ะไปแฮนต้นแฮนเปลือก
ยังบักหลายๆ บานยังแซ่บเลยส่ำนี้
อ่ะกินโดดต้น
มันบ่มีในแซ่บเลย
เอออะไรเขาป้าไปให้เจ้าเขาเฮ็ดจะมักแฮน เอออันแหละจวบไปโดด เนาะ หัวแต้วเอาน้ำตาลมาตีไปแต้ว เด้ไฟให้มันเดิมหัวเลย
ใส่น้ำตาล ตัวมาแล้วบ่เอิ้น
เออ อืม อุ้ยเออเห็ดเขียวเลยเจอพ่อไปโมมันสิบานบ่ ถ้าแต่ว่าหมกโมมันหวานแห้งเฮากะสิบ่ใส่น้ำตาลหลายกับกะทิหลาย ผมก็ เออแล้วก็เดี๋ยวว่า อยากหมกโมบดก่อนเดี๋ยวอยู่
หวาน
หวานแซ่บ เฮ็ดเด้อแต้ว ลงได้
เดี๋ยวก็เบิ่งติ
ไปด่างที่ห้ำ ไปด่างซื่อๆนี่เขาไปอ่านเสร็จที่ห้ำเว้ย
เอ้า
โอ้ขอบใจเด้อต้นกล้า
บ่
คนรอ
เป็นกาสาวลาวใต้
กินเลยติ
อ่าสั้นให้ซิมอันนึงพ่อ
บ่นับตัวนี้
เออเด้
ออกนี่
มันสิบ่แล้วเด้เฮ้ยมันสิเบิดก่อน
ไปล้างที่ว่า
โอ้ เฮ็ดเป็น ต้นคือบ่ไปดินมุนบานต้น เป็นจังได ยันมาบ่
เข้าไปปะ
เจ้าใบบุญทน้องหินขาวแม่จะว่า
เออเจ้าหันมาไปหาเอื้อยหาน้อง โอ้ไปหาผู้สาวพู้
อืม
ได้บายอยู่บ่แขนเขาหา ยันบ่ซ้ำ เนาะ
บ่เฒ่าอะไรเมื่อ
บ่เฒ่าได้เมื่อ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็เมื่อ
<laughs> พอเฒ่ากับพ่อโลไอ้นี่เนาะ เห็นว่าเนาะไปเจอลูกสาวเขาเนาะพอเฒ่าก็บ่เอาก็เฮ็ดเห็นว่าเนาะบ่สิขอรอแค่นี้เนาะ
อันนี้คือผู้ช่วย ช่วยเบิง
สวยเบิ่งเนาะทุกคน แต้วแนวเอ้ยแต้วแนว
ทำบักไกลๆนี่งามบ่ก่อน ไกลๆเบิ่ง
เข้ากับซิมีมักในน้องเนาะที่ว่าอ่ามาป่วนหน้ากล่องของเราเนาะทุกคน จะได้กาซอย อันนี้เด้อ
วิจารณญาณ
<laughs>
พิ
พิจารณาญาณ
พิจารณา
<laughs> พิจารณา
ก็พอแล้ว <laughs> มีอย่างแต่ก็ยังอยู่ในตัวไอ้ตนจะอยู่เนาะ <laughs> พวกหมู่ว่าสิไปตาได้กินอยู่บ่ พวกนี้ทิมแล้วจะหน่อยนี่ นี่เนาะทุกคนเนาะพวกโม่เฮาเอาซื้อมาทุกหน่วยกับเลือกอยู่หน่วยเดียวเนาะเพราะว่าพวกนี้มัน รับประทานเบิด
ดื่ม
ผู้ช่วยกะ ช่วยกินเนาะทุกคนบ่ได้ช่วยหยังได้เด้ช่วยกิน เป็นงานอดิเรก เขาอายใหญ่ไปใช่ปะ
อยู่บนรถ
เป็นยังอยู่บนโดดค่ะ ผู้อยู่ว่าเพิ่นเป็นอันนั้น สร้างแปลงโดดกับไปอยู่ยังโดดค่ะ บ่เข้าใจ
คืนนี้คือประแดงหมดเลย
เธอไปเอาไม้มาให้ฉันเนี่ย ยิบสิคอเสือเธอค่ะ
เขาเลยยินเสียงเขากินนะ
แล้วมันจังติดเกา เขาจะซื้อไม้มาเผื่อ ก็มีบัตรเบามวนบัตรเบาบ่มวนเนาะทุกคนอ้าวเอาแอะ <laughs> เอามาเพียงหนึ่ง
ฮัลโหล มื้อนี้ เอื้อยลิตาเฮากะ ปาดบ่เหลือเลยเนาะย่านน้องกิน
เอาลูกนะเอาห้ามา ไอ้ ไอ้ไอ้ซักมือสเตย์มือเรียน
เนาะทุกคนเนาะ
ซอยกิน กินเดี๋ยวสบายบ่ ผู้ช่วยอ่ะนั่นก็จะว่าผู้ช่วยของแท้อันนี้ อืม ตีไปที่มาสวดนำทานเบิร์ดเวทอีกเลยเนาะ อันนี้ก็ยังคักเนาะ
ดีแล้วปะนี่ พ่อบ่
ฮะ
มันใกล้ๆจังซี่
อืม เออนะยับยับอีกทีนิดนึง
บ่
มันจะเห็นเป็นขุดๆอันนี้
เด็ก
เนาะ
นั่งอยู่หั่นแหละก็เฮ็ดเอง
<laughs>
เอ้ย
เมื่อวาน
มันคือขนมขนมนมวัว
ขนมนมงัวไม่ใช่ขนมนม
พร้อมทำงาน
นมแม่ <laughs> โม่อันนี้ก็น่าลายเนาะเฮาก็ชาวบ้านเอามาเฮ็ดกินได้แต่ก็น่าเอานี่ไปปลูกได้เนาะคุณรู้ อ่าเฮาก็จะเอาเบิดเลยเด้อทุกคนประมาณนี้ข้าวเฮ็ดกันร้อนเลยเพราะว่าบักโมสิมาแพง
เปลือกเลยเอาไปหา ให้หมู
ให้หมูกินเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่ลิตาซื้อมาเนี่ยจะบ่มีคำมาถิ่มเด้
มื้อแรกจะเอาลงมีเลยคนมา
เจ้าเจ้าคนแรกเนาะ เจ้าคนแรกเนาะ อ้าวเอาหลังกะทิใส่ได้บ่เคยดูเอ้ยเอาใส่ตีซีมซีมบางทีมันบานอยู่บ่หันเออ มันบานได้มันจังแซ่บ
บ่เห็น
<laughs> ทุกคนมีโนไหมเฮาก็จะใส่อันนั้นนำเนาะแปลก อืมกดยังก็มีเห็ดแสบแท้กระบู
และ ตะเกียงแล้วเนาะ น้องตัวเองก็เป็น
ว่าใจเล็กไว้มาใส่พวกนี้เลยซะ เอากระเทียมสีเข้มๆนี่เนาะมันจังแสบ
ต้น ต้นสาวลาวใต้
ต้น
มันสิเบิดแล้วต้นน่ะ
ทองทองหนามันสีได้เลยเนาะ
บ่
จะกินสบายได้หลายคน
โอ้
เดี๋ยวเอากล้องค่อยไปให้ค่อยเนี่ย
ให้มันยางมาเองดิ
ใกล้เด้ อยางมาตีกล่องเอ้ยยางมาอ๋อแอะได้กล่องนี่ มันคือต้องสู้นิดนึง
แซ่บอยู่บ่
บอมบอยังยังยังมาอีกนิดนึง
แซ่บอยู่บ่
เออโอเค มีเนาะก็คือกะทิของหมูที่เราเฮ็ดแล้วเนาะทุกคน ฮักกะฮักกะสิมาซิมกันเลยมากล่องหันกล่องมา
ซิมได้ดิ
หันกล่องมา
บ่ดี
<laughs> มาทุกคนมากะซิม อืม
ซิมเลยดิ
เค็ม <laughs>
อืม
เลิศไปเตรียมบวงเขา ไปทุกคนยังเลย
ใส่บัวเหรอ
ทับต้นกาที่ ต้น
เนี่ยบวงของอ่ะ
ทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
นี่เอาโอนี่โอนี่โอนี่ ได้แล้วนี่ตายเฮ็ดซิมเชย มันขาวบลมเว้ย
บวงอยู่เบื่อ ก่อน
บวงเขาอยู่ไสวะ
เอ้าอายไปใส่
เหมือนหมูอ่ะ
ไปน้อง
ไปหาน้องเออไปหาบักไอ้น้องไปจังหน่อย
ไปแม่ครับไปอาป่า
เออไปไปไป
ทำไมนอนนี่ เนี่ย
นอนก็นอนแต่ว่ามื้ออื่นก็เมื่อแต่เช้า
ภาษาว่าไม่รู้จริง
เนาะ ไม่แต่ว่าไม่แต่ไม่แต่เมื่อเมื่อแรกกับ
น้ำมือแล้วแล้วครับ
<laughs> มือที่สามที่เจียนนี่
โอ้ยมามานอนอยู่นี่คืนนึง นอนเป็นหมู่ เด้
โทรสนุยมาคันคันป่าเนาะสนุยว่าสิมาเนาะอันคันคันป่าสิเนาะอันสนุยว่า
เออ เอาเอาสนินมาคัดมัน <laughs> อยู่ให้เรากินเหล้าอีกแล้วสิหายกันได้เราวันนี้เนาะ
แล้วก็ให้ฟังอีก
สิหายสิที่ได้หายค่ะ
กูจะเอาเมื่อค่อยหายอีกได้บ่
พอจะหายได้หางเขามากกูบ่เห็นนี่เป็นว่า
คอย คอยบอกอีแม่สองคนเพิ่นสองคนจังมาทางมาแต่ทางใดบัดทีนี้ก็ได้หูสามบัดสิมื้อ
อืม
แล้วเห็นว่าเตรียมเครื่อง
มาหน่อยยังว่ารักรักเมื่อแล้วเด้อกันบอกจะว่ารักเมื่อบอกจะว่าได้
บีบอำ
<laughs> โอเคทุกคนลิตาก็ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะ
เออ เมฆ เมฆหายว่าเนี่ย
ขอบใจที่ติดตามนะครับชมลิตา บ๊ายบายปอย เอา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 ขโมยจะเหลือไปดิ